วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 65ครับถึงเฮียป๊อก จะให้ดูเจ้าสีโกโก้ตัวสองตัวสุดท้ายของเฮียป๊อกที่จะไป นะครับ อาทิตย์นี้ไม่กล้าไป ได้ข่าวว่าเชื้อโรคเนี่ยกำลัง ช่ำกันเลยนะที่นานาชาติที่เราจะไปเนี่ยนะครับ ตายเป็นใบไม้ร่วง ก็เลย เบรกหน่อย ไปช้าหน่อยไม่เป็นไร ให้มันหลบกระสุนหมัดเชื้อโรคก่อน ตัวนี้013 01384ตรงนี้ตังเงิน นะครับตังเงิน เป็นคู่ไข่กับสีโกโก้ทั้งคู่ นะครับ เจ้า84นี่ก็สังเกตดูตรงจมูกมันจะมีขาวๆมีขาวๆ84ตังเงินนะ คู่นี้เป็นลูก82ทั้งคู่ แล้วก็เป็นตัวผู้ทั้งคู่ ตอนนี้เส้น3หลุดไปแล้ว นะครับ3หลุดไปแล้ว ให้ดูซะเต็มใบปีก เส้น3หลุดไปแล้ว ครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งคู่ไข่กัน ครับตัวนี้ตังเงินนะอย่าลืมตังเงินตาไม่เหมือนกันคู่นี้ ครับ ตัวนี้เป็นคู่ไข่กัน กล้ามเนื้อดีทั้งคู่แข็งแรงบึกบึน ตัวนี้คู่ไข่กันตัวนี้013 01376นะครับ ตัวนี้สีจะ เข้มกว่านะ ตัวนี้สีปีกจะเข้มกว่าแต่ตาเหลือง นะครับ คิ้วขาวทั้งคู่ เส้น3หลุดทั้งคู่เหมือนกัน3 4 5 6 7เส้น3หลุดทั้งคู่ กล้ามเนื้อพอๆกันเลย คู่นี้กินกันไม่ลง แต่จะไปกินคนอื่น นกสีพัทยา มันสองตัวกินกันไม่ลง แต่ตัวอื่น มันจะกินให้ไม่เหลือ โมไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน จะผ่านด่านเชื้อโรคก็เปล่าก็ดูใจกันก่อนนะครับ01376ตาเหลือง นะครับ